เปลี่ยนชุดก่อน อันนี้ เฮ้ยช้าจังเลย ฉันเปลี่ยนให้น่าจะเร็วกว่านะ
พี่หมู ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งมันเลอะแค่นิดเดียวเอง
เฮ้ยมาเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ พี่มุก ไหนนะโบอยู่ไหนนะโบอยู่ไหนนะโบอยู่
พี่หมู อย่าจ้องฉันสิ เร็วๆเลย
อุ๊ยเฮ้ยขอโทษค่ะพาไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรพาวฉันไม่ได้ล็อกประตูอะ อ๋อ คือแฟนพี่เขาขี้เขินอะ เป็นผู้หญิงด้วยกันเองไม่รู้จะเขินอะไรนักหนา ตอนนี้ก็เขินจะแย่อยู่แล้วใช่ไหม อ่ะเสร็จพอดี ไปข้างนอกกัน <laughs> เอาไปด้วยนะ